โกงให้เขาทรายชนะ หรือกรรมการตัดสินถูกต้อง
นี่ก็ไม่ยอมลง ฝ่ายจุดจบอาจจะเร็วขึ้น โดนหมัดขวากรรมการชาวเกาหลี ให้ฝ่ายแดงฝ่ายเขาทรายแกแล็คซี่ชนะคะแนนโดยเอกฉันท์ มันโกงอะพี่ไม่ได้หรอก ภายในเวทีขณะนี้ก็ยังวุ่นวายกันอยู่เพราะว่ายังวุ่นวายกันไม่รู้จักจุดจบเจ้าหน้าที่ทหารต้องขึ้นไปเคลียร์บนเวทีแล้วต่างคนต่างมาลุมล้อมลุมกระชากจะดูคะแนนกันให้วุ่นไปหมด
คลิปที่แล้วปล่อยคลิปเขาทรายไปปรากฏว่ามีคอมเมนต์มาบอกว่าเขาทรายเนี่ยเคยโดนต่อยจนโดนนับในสายตาของเขาเนี่ยเขาทรายเนี่ยเป็นฝ่ายแพ้แต่ไม่รู้ยังไงตัดสินให้เขาทรายเป็นฝ่ายชนะอันนี้คอมเมนต์นะผมยอมรับว่าผมยังไม่ได้ดูไฟท์นั้นแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าใครชนะอะไรยังไงนะครับเพียงแค่ว่าเรากำลังจะปล่อยช็อตอันตรายของเขาทรายอยู่พอดี ก็เลยหยิบยกไฟท์นี้ขึ้นมาดูช็อตอันตรายก็แล้วกันส่วนใครจะดูไฟท์เต็มว่าใครเป็นฝ่ายแพ้ใครเป็นฝ่ายชนะอะไรเงี้ยก็ไปดูไฟท์เต็มกันเอาเองดูเอาพอรำลึกดูเอาพอให้หายคิดถึงว่าวันหนึ่งใครบ้างที่เคยนั่งหน้าจอทีวีในไฟท์นี้ตอนที่กำลังต่อยกันอยู่ตอนที่ไฟท์นี้เริ่มคุณนั่งดูกับใครบรรยากาศเป็นไงบ้างและตอนนั้นคุณอายุเท่าไหร่และรู้สึกยังไงบ้างอันนี้ส่วนตัวเลยพอดีว่าคลิปก่อนๆมีคนมาพิมพ์แล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟังแล้วก็รู้สึกชอบก็เลยอยากจะอ่านดู เขาทรายกางเกงขาวกางเกงน้ำเงินคือก้องธรณี พยัคฆ์อรุณ ก้องธรณีนี่โดนไปก่อนครับเขาทรายไล่จี้ก้องธรณี ไม่เข้าประทะตรงๆนะครับวนไปรอบๆเวที แล้วก็ปล่อยหมัด เหมือนมวยสากลสมัครเล่นครับ คือดูฝีมือเขาเนี่ยจัดจ้านมากเลย ผมดูแล้วนึกถึงสมรักนะก้องธรณีคนนี้เนี่ย ต้องยอมรับว่า ไม่ธรรมดาจริงๆ ส่วนนี้เขาทรายเข้าระยะประชิดครับพยายามไล่จี้ไล่ให้จนมุมแต่จะจนมุมหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะ ก้องธรณีถอยปล่อยหมัดแล้ว
ตัวของก้องธรณีแล้วตอนนี้ต่อยขวา
พลิกออกทันทีครับฮุกซ้ายแล้วก็พร้อมเคลื่อนที่
ตอนนี้ต่อยขวาสวนของเขา
เขาทรายโอ้โห
ถอยต่อไปอีกเหมือนกัน
เข้าไปประชิดแล้วก็แบบนี้ครับ
เขาซ้ายต่อย
ปล่อยหมัดแล้วก็ไล่ตามปล่อยหมัดแล้วก็ไล่ตามครับส่วนก้องธรณีสวนปุ๊บออก
ต่อยซ้ายถูกหน้าก้องธรณีเซไปอีก
สวนปุ้งออกเข้าด้วย
เขาซ้ายยับซ้ายต่อยขวาไปหนึ่ง
ตีครับ เข้าลำตัวได้ทีนึง
เขาซ้ายล้วงท้องก้องนี้ตอบโต้ด้วยหมัดทุกเข้าที่
ใส่ต่อ
เขาซ้ายตอนนี้รู้สึกว่าจะอารมณ์ร้อนไปแล้ว
ปังปังปัง อืมก้องธรณีก็สวนนี่ฮุกแล้วพลิกออกทันทีโอ้โห
เขาซ้ายวิ่งไล่พยายามหลอกล่อแล้วตอบโต้ด้วยหมัดทุกเข้าที่ลำตัว
อัปเปอร์คัตโดนด้วย ก้องธรณีแย็บแล้วออก
ที่หน้าของเขาทราย
โอ้พยายามออกจากมุมครับ แล้วก็สวนไปทีออกแย็บ
ก็มียับขวาไป
ปล่อยหมัดขวาพร้อมสเต็ปเท้า บล็อกสวนโอ้โห
สายต่อย นี่ก็ไม่ยอม
เขาทรายเจาะลำตัว ฮุกโอ้โดนโอ้โห
โดนหมัด
เขาทรายโดนนับไปแล้วครับโอ้โห
เป็นบริการ
อะไรเนี่ย
เขาทรายต่อยซ้ายไปอีก
เหลือเชื่อเอ้าโดนอีกแล้วเขาทราย
โดนหมัดซ้ายเสยหมัดฮุกเข้าไป
ก็เทนี่คือปล่อยปั้งๆแล้วปล่อยหนักด้วยอ่ะ
พอหนีไปอีก
คือไม่ใช่แบบ พวก
ต่อยซ้ายขวาไปเขาทรายไล่ก็ไม่เข้ามุมก็ต่อยซ้ายขวาเข้าไป
ต่อยวงนอกสเต็ปเท้าดีแล้วหมัดไม่หนักอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะที่หมัดหนักด้วย
ต่อยซ้ายขวาไปที่หน้าของก้องก้องไม่ซ้ายทีหนึ่ง
ยับยับแล้วเข้าไปที่มุมครับแล้วก็
ต่อยต่อยซ้ายขวาไปต่อยซ้ายขวาไปเข้าไป
พยายามหมุนออกมายับ
เขาสายต่อยซ้ายเข้าไปต่อยซ้ายขวาก้อง
เคลื่อนที่ออกมาเขาซ้ายไล่จี้
เขาสายต่อยซ้ายขวาไปที่หน้าของก้องก้องต่อย
อัดลำตัว
สายต่อยซ้ายเต็มก้องพยักได้เขาสายเขาสายต่อยท้องเข้าไปสองหมัดซ้อนเลย
อัดลำตัว ฮุกออก รัวหมัดไปแต่รัวหมัดติดการ์ดหรือเข้าเป้าอันนี้ดูกันเอาเองนะ
ไปเหมือนกัน โดนหมัดที่ท้องของเขาสาย
นี่
ต่อยลำตัวเข้าไป
ตามไปฮุกออกทันทีครับ
เลยโดนหมัดนี้เข้ากล้องถอยออกไปแล้ว
สเต็ปเท้าดีมากเลยแล้วการเคลื่อนที่คือเคลื่อนที่อย่างเงี้ยสิบสองยก
ต่อยซ้ายเขาต่อยซ้ายโดนไปไม่ปล่อยโอกาสให้ผ่านเลยแต่เขาทรายยังทนได้กล้องต่อยซ้ายตามนี่
โหดมากเลย มันเหนื่อยนะจริงๆนี่อัด โอเฮดขวาทีฮุกขวา
กล้องของกล้องที่ปลายคางแล้วเขาทราย
โอ้โหยับแล้ว
หมายจุดจบอาจจะเร็วขึ้น
ต่อยสวยนะนี่อ่ะหนึ่งสองเข้าด้วย
โดนหมัดขวาเขาทรายทีแรกเขาทรายเข้ามาตอบโต้ที่ลำตัว
เขาทรายไล่ตามไปลำตัว ต่อยโดนไหม ฮุกโดนอีกแล้วเขาทราย ปังปัง
เขาทรายต่อยฮุกขวาต่อย
ไล่ตามไปโอ้โหนี่ก็สวน
เขาทรายต่อยซ้ายไปที่ท้อง
แล้วออกมาแล้วก็ อือหือรัวหมัดไปปังปังสวนสวน
กล้องตอบโต้
ไล่ตามมาอีกแล้วแล้วสเต็ปเท้าออกมาครับอัดลำตัวไป
เขาทรายต่อยซ้าย ต่อยซ้ายขวาที่ท้องอีก เขาทรายโดนที่ปลายคางเลย
แต่ติดแขนหรือโดนลำตัว ช่วยกันดูหน่อย
โดนหมัดอีกแล้ว โดนหมัดขวา
เขาทรายตามไปอัดปังปัง อีสวนขึ้นมาทีนึง โอ้โห ดูวนดูดูดูสเต็ปการวนดิโอ้โหดึงสวยมากอี้โดนอีกแล้วเขาทราย
เขาทรายก็แรกแล้วต่อยลำตัวเข้าไป กล้องต่อยขวา
ไวมากเลยนี่ยังกับเอาทีมชาติมาเนี่ย
โดนหมัด โดนหมัดขวาของก้องตอนนี้เขาทรายก็เชื่องช้าไปหน่อยแล้ว
โอ้โห เนี่ย สเต็ปเขาออกออกข้างออกข้างออกข้าง ตามมา ฮุกยังไม่โดนเขาซ้ายรัวละรัวแล้ว ไม่ยอมละ ช้าไม่ได้ละ
กล้องได้
ยับยับอู้ครอส
กล้องกระโดดขึ้นต่อยขวาไปสิบเอ็ด
แล้วดึงออกทันที โอ้โหต่อยแล้วก็โรออก
ตอบโต้ไงเขาซ้ายรัวหมัดเข้าไป
สวยจริง
เขาซ้ายรัวหมัดซ้ายขวาใส่ไปที่ท้อง
คนคนนี้ คือ สกุล พยัคฆ์อรุณซะด้วยอ่ะ หลังจากตัดสินให้เขาทรายชนะดูปฏิกิริยาของผู้คน
ต่อยซ้ายขวาเข้าไป ชักรัวแล้ว
ไม่ใช่ไฟที่แค่ถนนโล่งอย่างเดียวแต่บางไฟมันอาจจะทำให้หลายคนนึกถึงบรรยากาศเก่าๆซึ่งถ้าเกิดตอนผมเด็กๆนะของผมนี่จะดูแซมสัน ทุกครั้งที่พูดถึงไฟนั้นๆก็จะนึกถึงบรรยากาศแบบรอบๆอยู่ชนบทชนบทหน่อยอะแล้วก็คือภาพเต็มหัวเลยแต่ขี้เกียจจะเล่า คุณเลยครับรู้สึกยังไงกับไฟนี้และตอนที่ไฟนี้ต่อยเป็นยังไงบ้างแต่นี่คือคนเก่งอยู่กันเต็มสนคร street fight หนึ่งนาทีพร้อมแล้วแหละ ไหมใส่นวมสีแดงเขาชอบมวยชายานะครับส่วนสีน้ำเงินนี่กริดนักล่า กริดสมัยที่ผมยังไม่ได้ฝึกให้นะครับ ตอนนั้นยัง มั่วนิดหน่อยอี้ แต่ต่อยหนักนะครับ นี่ไหมเอาเอายอมที่ไหนล่ะโอ้โดนแล้วไหม ไล่ตามไปกริดโอ้โหสวนได้อีกแล้วใส่ลำตัวไป ไล่ตามมา มาสิแลกกันเลย